สวัสดีค่ะ ตอนนี้พบกับน้องจ๋าหอมเชียงตุงนะคะ วันนี้น้องจ๋าหอมก็จะพาไปดูทุ่งนาแล้วก็มีหมอกนะคะ เราก็จะพาไปดูนะคะ มันเยอะขนาดไหนนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็เพิ่งจะก็เจ็ดแปดโมงแล้วนะคะ ก็ยังมีหมอกอยู่นะคะ ตอนนี้ก็หนาวมากเลยค่ะ แล้วก็จะพาไปดูกันนะคะ เข้าไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ หมอกก็ยังเยอะอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ดูนี่ ดู ทุ่งนานะคะ ตอนนี้เขาก็ทำใกล้จะเสร็จหมดแล้วนะคะ เสร็จแล้วเขาก็ทำอะไร ปลูกโหหอมกันนะคะ ดูนี่เขาจะทำต่อนะคะ จะปลูกโหหอมนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะใส่อะไรเพิงที่เขาเผาแล้วนะคะ ถ้าเผาแล้วเราก็จะเอามาใส่นะคะ เราก็จะปลูกหัวหอมกันนะคะ เราก็จะปลูก ทั้งหมดนี่เลยนะคะ
ปลูกหัวหอมแล้วก็หอมแดงด้วย
ปลูกหัวหอมแล้วก็ปลูกหอมแรงนะคะ หอมแรงก็จะปลูกนะคะ
โอ้ดูดิ ไม่เห็นภูเขาเลย
นี่ เป็นหมอกเต็มหมดเลย ตอนนี้ก็แปดโมงแล้วนะคะ ตอนนี้
พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น
เราก็จะพาไปดู คนเขาปอข้าวนะคะ ปอมือนะคะ นะคะ เขาก็วีข้าวนะคะ เขาใช้มือวีนะคะ เขาไม่ใช่ ใช้จักรนะ ใช้เครื่องนะคะ
สมัยใหม่เขาจะใช้เครื่องแบบนี้
อันนี้เขาจะทำมือนะคะ ดู ดูนี่ค่ะ
เดี๋ยวเขาปอเสร็จเราก็จะมากินข้าว อุ้ย
นี่
อุ้ยอุ้ย
มันเยอะมากค่ะ
อุ้ย อุ้ยเธอ
ถ้า ถ้าเขา ปอมือนะคะ ก็เขาจะเอาเพิงไปให้โบให้ควายกินนะคะ นี่ นี่ค่ะ เขาก็ปอเสร็จแล้วนะคะ เรามาไม่ทันนะคะ เราก็มาดูเขาวีนะคะ นี่ดูนี่ วิธีทำนะคะ นี่คือปอมือนะคะ ทำมือนะคะ ถ้าเครื่อง ถ้าเครื่องนี่มันจะเร็วกว่านี้นะคะ อันนี้เขาใช้มือทำนะคะ ดูนี่ เขาจะเอาหญ้า เอาอะไรเพิงพวกนี้ออกนะคะ นี่นะคะเราก็จะไปดูไถเขาไถนานะคะก็วิธีทำก็จะไปดูกันนะคะว่าเป็นแบบไหน ก็เขาจะปลูกโหหัวหอมแล้วก็ หอมแรงนะคะเขาจะ ทำนาเสร็จแล้วเขาก็จะทำนั้นต่อนะคะเราก็จะไปดูนะคะ นี่นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เสียงมันจะดังไปนิดหน่อยนะคะก็ก็ไม่ค่อยยินไม่ไม่ค่อยยินนะคะ นี่ เขาทำนาเสร็จแล้วเขาก็จะทำอันนี้นะคะ
เมื่อก่อนมันเอาสายแล้ว
ตอนนี้สมัยใหม่นะคะเขาจะเครื่องทำนะคะตอน เมื่อก่อนเขาจะเอาควายทำนะคะตอนนี้มันง่ายมากเลยเขาเอาเครื่องทำนะคะมันก็จะเร็วกว่า
แล้วก็เสียเงินกว่า
นี่นะคะมันก็ลิ้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะเราก็จะมาปลูกหัวหอมแล้วก็หอมแรงนะคะ นี่ เพิงนี่ก็เขาจะเผานะคะถ้าเผาแล้วเขาก็จะเอามาใส่นานนะคะใส่ตรงนี้แล้วก็เขาก็จะปลูกหัวหอมแรงแล้วก็ หัวหอมนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะเราก็จะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะคะเขาเอาเพิงนี่นะคะเขาจะ ทำเป็นมัดเป็นมัดแล้วก็เอาไปให้วัวให้ควายกินนะคะ เขาก็จะมัดนะคะ ถ้า ปอเครื่องนี่มันจะไม่ไล่นะคะเพิงนี่จะไม่ได้ ควายไม่กินนะคะถ้าปอมือนี่ควายก็จะเราก็ทำเป็นมัดเป็นมัดแล้วก็ให้ควายกินนะคะ เราก็จะพาไปดูนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วเขาก็จะเอาให้ควายให้โบกินนะคะ อันที่เห็นเป็นกองเป็นกองนี้เขายังไม่โป้นะคะ ถ้าเขาโป้เครื่องก็จะเร็วกว่านะคะ สำหรับวันนี้น้องจ๋าหอมก็ขอลาไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็หนาวมากเลยนะคะก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะก็เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากน้องนะคะก็สำหรับวันนี้น้องจ๋าหอมก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ